สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการเจาะลึกประจำเดือนเมษายนปี 2564 ค่ะ แป๊บๆเดินทางมาเดือนที่ 4 ของปีแล้วนะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะความรักของทุกคนค่ะ ใครยังโสดอยู่ยกมือขึ้นคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือใครเนี่ยเพิ่งจะสละโสดหรือกำลังมีคนคุย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูภาพรวมในเดือนนี้กันนะคะสำหรับภาพรวมก็จะเป็นแค่เฉพาะเดือน ดังนั้นค่ะ เรามาเจอกันแบบนี้เนี่ยทุกๆเดือนนะ เรามีนัดกันนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้อลิซจะใช้ในตัวของชาแมนทาโร่นะคะ เป็นการดู แล้วก็ชาวราศีธนูของอลิซคือท่านที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคมนะคะ เป็นวันเกิดแบบไทย ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ย ลองปรับฟังปรับใช้เอานะ เอาเป็นว่าอันไหนตรงก็รับไป อันไหนที่มันเป็นปัญหาก็ไปปรับใช้ก็พอจ้า มา เดี๋ยวเริ่มสำหรับคนโสดกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยอลิซจะดูเรื่องราวของทัศนคติบวกกับเรื่องของทำไมสาเหตุการโสดของคุณหน่อยนะคะ ถ้าเดือนนี้จะโสดหรือที่ผ่านมาโสดมันก็เพราะว่าตึง จริงๆธนูเนี่ยช่วงตั้งแต่ต้นปีดีกว่าอลิซรู้สึกว่ารักอิสระมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เหมือนปีนี้ passion ของคุณคือเรารู้สึกถ้าจะรักต้องมีความอิสระให้กันและกัน ความรักคือการไม่บีบบังคับ ฉันเป็นฉัน เธอเป็นเธอ เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงค่ะ ธนูเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าชอบก็คือชอบ ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งคือบางครั้งการเอาแต่ใจของธนูเนี่ยมันก็มีความน่าตีอยู่บ้างนะคะ หรือบางทีแล้วตัวอัตตาค่ะ อัตตาตัวตนนะ ความเป็นตัวตนสูงมากๆ หรือการสร้างกำแพงของตัวเองก็มีเยอะเหมือนกัน ขอบเขตของการรักอิสระเลยทำให้บางครั้งชาวราศีธนูเนี่ยไปแบบว่าอ่อยคนอื่น อ่อยโดยไม่รู้ตัว หรือว่าไปใช้เสน่ห์เนี่ยแบบไม่รู้ตัว ทำให้ใครมาติดมาแบบรักมาชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็เทเขาไปก็มีเหมือนกันนะคะเลยเป็นเรื่องของผลกรรมแล้วกันเนาะ ใครเคยเทใครมาตอนนี้เธอก็จะถูกเทกันบ้างแล้วแหละนะ แต่ทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วตัวเสน่ห์ละกันในเดือนนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ยังคง top นะคะ คง top ในเรื่องของเสน่ห์ อันนี้รู้สึกว่าเดือนนี้ติด top อยู่ในเรื่อง การแสดง อารมณ์ การใช้ ชีวิต ไลฟ์สไตล์ ทำอะไรก็ได้ ธนูมีเสน่ห์หมดนะคะ เป็นเดือนที่ยิ่งเป็นตัวเองยิ่งมีเสน่ห์ ใครที่แบบ เก๊กมากๆ แล้วก็ไม่กล้านู่นไม่กล้านี่อาจจะแบบเสน่ห์ถดถอยไปได้นะ ธนูเลเวลไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันทุกๆคน มันอาจจะแบบตรงกับคุณสุดๆ หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ แต่ลิจะอ่านไว้ว่า2ประเภทเนี้ยจะมีคนที่สามารถสละโสดในเดือนนี้ได้สำหรับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ แต่สำหรับคนโสดที่ไม่มีตัวละครเลยนะคะ ไม่มีตัวละครเดือนนี้ก็จะได้เจอใครสักคนเนี่ยเข้ามากระชุ่มกระชวย หรือเข้ามาเป็นเหมือนเพื่อน เป็นมิตรภาพ เป็น friendship หรือไม่ก็คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเสน่ห์ดึงดูดกับคนที่เด็กกว่า รุ่นน้อง คนที่คุณเข้าไปช่วยเหลือ เขาจะหลงรักคุณประมาณนั้นเนาะ เหมือนพอเราเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย คุณมักจะแบบว่าทำด้วยแบบจิตใจอย่างที่บอกคุณไม่ได้คิดอะไร คุณแบบ friendly คุณเป็นคนอิสระ แต่มันดันไปแบบว่าปะกับหัวใจคนอื่นเขาเข้าอะไรเงี้ย ทำให้หัวใจคนอื่นละลายมาก็ได้อยู่เด้อ แต่ทีนี้ค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าโอกาสสละโสดของคนราศีธนูเนี่ย มันมีอยู่นะ แต่อลิต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่มีตัวละครแล้ว หรือแบบอารมณ์แอบชอบมากกว่า หรือว่าเป็นคนที่เราเริ่มที่อยากจะเริ่มคุย คือการสละโสดครั้งนี้อลิสมองว่ามันเป็นเรื่องของการข้ามจากคนแอบชอบเป็นคนคุยได้นะ ใครที่แอบชอบอยู่ เดือนนี้เนี่ยรีบตื้อนะคะ ลูกตื้อจะช่วยชาวราศีธนูได้ แต่ถ้าธนูเนี่ยยิงอยู่ๆอัตราขึ้นอย่างที่อลิสบอกว่าสาเหตุของการโสดคือตัวอัตราตัวตนและบวกกับการรักอิสระมากๆ ก็ทำให้คุณเนี่ยกลับไปโสดได้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะ พยายามดูพยายามแบบลองมีลูกตื้อนะคะ ลูกล่อลูกชน พยายามไปปลอบไปประโลมคนที่คุณแอบรักแอบชอบนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอลิสรู้สึกว่าธนูเนี่ยจะเหมือนมีอิทธิพลกับชาวธาตุน้ำนะคะ หรือจะเป็นชาวพิจิก ชาวมีน หรือชาวกรกฎนะคะ แต่ว่าต้องไปฟัง3ราศีนี้ เพราะว่ามันมี3ราศีเนี้ยที่ไม่ถูกกับธาตุไฟอยู่ ซึ่งจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าธนูเนี่ยไม่ชนกับอะไรก็ต้องชนกับธาตุน้ำเนี่ยแหละ ค่อนข้างที่จะไปได้ดีมากกว่านะคะ ก็ลองไปฟังของราศีเขาดูละกันสำหรับคนที่แอบชอบเขาอยู่นะ สุดท้ายละกัน สุดท้ายขอแนะนำไว้สำหรับเดือนนี้ทิ้งท้ายไว้ให้คิสนะคะ ชาวธนูนะคะ ตัวอัตตาอย่างที่บอกไปว่าทุกครั้งที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นทั้งเสน่ห์และมันก็เหมือนดาบสองคม มันทั้งทำลายคุณก็ได้ และมันก็ช่วยคุณได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครอะไรจริงๆ อย่าไปเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ขอร้อง หรือบางที ธนูบางคนหรือบางกลุ่ม ก็ถูกเอาความรู้สึกตัวเองเนี่ยไปย่ำยีนะคะ ถูกไปขยี้ บางทีแล้วเราเผลอรักเขาไปโดยไม่รู้ตัว หรือไปรักคนมีเจ้าของ หรืออยากได้คนมีเจ้าของ ประมาณนี้เหมือนกัน ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับเดือนนี้ ถ้ามันมีเบรกตัวเองออกมาหน่อยนะจ๊ะ จะได้ไม่เจ็บมาก จบไปสำหรับคนโสด เรามาต่อสำหรับคนมีคู่กัน คนโสดที่รู้สึกว่าอยากฟังต่อ ฟังต่อนะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่อยากฟังแล้ว อยากเข้าไป pick a card กับอลิสแล้วนะคะ เข้าไปที่ช่องได้เลยนะ หรือว่าอย่าลืมนะคะ ใครมาเจอกันครั้งแรก กด subscribe กันไว้ด้วยนะ กดกระดิ่งจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ อันนี้เป็น follow fan page นะ สำหรับคนมีคู่มีตัวละครนะคะ หรือเป็นคนที่คนคุยเดทแล้วอะไรเงี้ย พวกเดท พวกสายแบบไป something wrong กันบางอย่าง ก็ถือว่าเป็นคนมีคู่ เพราะว่าตัวละครชัดเจนนะ สถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะ อลิสรู้สึกว่าชาวธนูเนี่ยเกิดเจอเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับคนของตัวเองนะคะ หรือไประแคะระคายอะไรบางอย่างทำให้ชาวธนูเนี่ยค่อนข้างตื่นตระหนกวิตกกังวลกับคนรักอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะคบแล้วหรือยังไม่คบอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังกังวลใจ เหมือนตามหาสายป่านอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ไม่ได้ยินนานมากแล้วหาสายป่านเนี่ยนะ ก็มันเป็น part ที่เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตกใจความระแวงระแคะระคายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีถูกไหมคะ อลิสอยากให้คุณเนี่ยเก็บเรื่องดีๆมา compare ดีกว่าเนาะ เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเราจะต้องยอมรับ ถ้าเขาเป็นสามีภรรยาแล้ว ถ้าคนแบบแต่งงานแล้ว คุณก็ต้องดูทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ถ้าตอนนี้คุณเนี่ยเพิ่งคบกับเขาได้ไม่นาน คุณก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินเขา การทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปเนี่ย ธนูเนี่ยปล่อยลูกธนูออกไปแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถดึงมันกลับมาได้นะ ทำอะไรคิดให้ดีนะจ๊ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ ถูกจับตา ถูกจับจ้องนะ อลิสรู้สึกว่าธนูเองอะค่ะ ก็พยายามที่จะเหมือนหารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับคนรักนะ เดือนนี้น่าจะเขาเรียกว่า พยายามให้ความเข้าใจ แล้วก็พยายามอยากให้ความรักของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ control ได้ด้วยตัวเอง คือไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวาย ไม่อยากให้ใครเข้ามาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนตัวเลือกหรือเป็นอะไรอะเป็นเหมือนพวกคนอื่นเข้ามายุ่งอะ ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามายุ่งประมาณนั้น แล้วมันมองว่าก็ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ อลิรู้สึกว่าชาวราศีธนูอะเวลาคบกับใครอะคนที่เข้ามามักจะเป็นคนอื่นชอบมามุ้งงิ้งงุ้งงิ้งว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้ คือเหมือนคุณฟังเยอะจนเกินไปจนบางทีมันแบบมันมีหลายเรื่องเข้ามาในหัว แล้วก็ทำให้คุณอะไปคิดลบกับคนรักได้นะคะ ก็อยากให้ระวังเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นนะ เรื่องดีๆก็มีเหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็นการที่เราเปิดใจกับคนรักมากขึ้นค่ะ เดือนนี้เนาะชาวธนูค่อนข้างน่ารักค่ะ เชื่อฟังตั้งใจเนาะ ถึงแม้จะมีบ้างแอบดื้อแอบงอนแอบงุงงิงก็ยังพอน่ารักกรุบๆนะ ใครมาส่องธนูอยู่เนี่ยก็พยายามเอาใจเขาหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าเขาถือมาเป็นปรปักษ์ขึ้นมาเนี่ยก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะธนู ต้องพยายามปลอบประโลมเยอะๆ ถ้าธนูเนี่ยได้โรแมนติกอย่างพอดีนะคะ แล้วก็ได้ความแบบเขาเรียกว่า ชัดเจนมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแบบพอดีพอดีนะธนูก็อยู่ได้และไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะปัญหาหลักๆของความรักของคุณมันน่าจะเป็นเรื่องของวนลูปแหละเรื่องบางเรื่องที่มันกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนาะเป็นความคิดก็ได้เป็นเรื่องของอดีตเรื่องที่เราเจอมาแล้วอาจจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของคนรักของเราอะเข้ามาเป็นเหมือนจุดบททดสอบดีกว่าอลิสเลยอยากให้ชาวธนูเนี่ยดูดีๆนะว่าเฮ้ยอดีตมันจบไปแล้วจริงๆหรือยังถ้ามันจะต้องคุยกันจริงๆอ่ะอย่าใช้อารมณ์ในตัวในการคุย อาจมีบ้างกระทบกระทั่งมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือเรื่องที่แย่แต่การกระทบกระทั่งเราต้องเคลียร์ให้จบใน1วันชาวธนูอย่าทำอะไรค้างค่ะเพราะปัญหาคุณชอบค้างแล้วกลายเป็นระเบิดเวลานะคะพยายามเคลียร์ให้จบสมมุติทะเลาะกันเรื่องนี้ของวันนี้ก็จะให้จบให้วันนี้ไม่ใช่แบบว่าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่จริงๆคุณไม่ได้ลืมคุณไม่ได้แบบดีขึ้นเลยอะแล้วคุณก็จะไปหาเรื่องต่อในอนาคตอย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้เป็นตัวปัญหาหลักที่อลิสอยากจะเตือนไว้แล้วก็ฝากไว้ให้คิดสุดท้ายละกันเป็นคำแนะนำของไพ่นะคะ เดือนนี้อลิสรู้สึกชาวธนูต้องช่วยคนรักค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะคบกับชาวราศีไหนก็ตามนะชาวธนูต้องคอยให้กำลังใจต้องเป็นจุดยืนเพราะว่าชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างแกร่งในเดือนนี้กับหลายๆเรื่องด้วยแม้จะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างสั่นๆแต่คุณอ่ะก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลคนรักพื้นฐานเลยพูดไว้เลยว่าเดือนนี้ ต้องเป็นฝ่ายยอมธนูถ้าไม่ยอมพัง ธนูต้องยอมต้องอดทนให้ได้แค่เดือนเดียวเอง แค่เดือนเดียวเองโอเคไหมอลิสมองว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากดังนั้นธนูอย่าพยายามเขาเรียกว่ายิ่งส่งพลังด้านลบให้กับแฟนถ้าคุณมีแฟนที่ negative อ่ะคุณรู้จักนิสัยแฟนคุณดีอ่ะใครที่ได้แฟนแบบอารมณ์แบบโรคซึมเศร้าหรือเป็นคนที่ introvert มากๆเข้าไม่ค่อยถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เขาดิ่งเขา deep เราอาจจะเว้นระยะมาก่อนแต่เราจะเข้าไปรับฟังนะคะเข้าไปรับฟังให้เยอะที่สุดแต่บางทีนะถ้าคุณรับแล้วรู้สึกคุณอุ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้คุณถอยออกมาตั้งหลักได้ด้วยเหมือนกันนะพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเป็นกำลังใจให้กับคนรักแค่นี้เองนะคะสำหรับเรื่องราวชาวราศีธนูก็มีประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะฝาก follow fanpage ไปด้วยนะเผื่อมาเจอกันในไลฟ์สดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบการดูส่วนตัวนะคะเข้ามาสอบถามราคากันได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อีกช่องทางหนึ่งขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย